ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ 9 ตุลาคม 2566 นะครับเนาะ วันหวยลาวพัฒนาออก ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของสุดใจพารวยนะครับเนาะ ครับของสุดใจพารวย ครับก่อนประเบิ่งก่อนนะครับเนาะวันศุกร์ที่ 6 ที่ผ่านมานะครับ ตุลาคม 66 ลาวพัฒนาออก 171976 เลขล่างก็ออก 19 นะครับเนาะ ครับของสุดใจพารวยงวดที่ผ่านมานะครับ โอ้ถึงน้ำลาวพัฒนาสุดใจพารวยเนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ 6 ที่ผ่านมานะครับ บนล่างวิ่งลูด 9 กับ 3 เน้นที่ 9 9 1 1 9 มานำกันบ่ครับ ในมา 901 จับคู่กับ 2 3 4 2 3 4 ก็หลุดไปนะครับ แต่ว่าสายวิ่งสายหลุดก็ถือว่าโชคมันกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็จะพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะของสุดใจพารวยนะครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ วันจันทร์ ที่ 9 ลาวพัฒนา สุดใจพารวยนะครับ ครับบนล่าง 5กับ0นะครับ ชัดเจนบ่ครับ เน้นที่0ครับ ครับเลขเพิ่นเอามาจับคู่กันเนาะครับเนาะ4 5 6นะครับ0 1 2ครับ ครับจับคู่ก็จะได้9ชุดคือเก่านะครับเนาะ จับคู่มามี40 41 42นะครับ หลัก5 50 51 52 6 60 61 62ครับ9ชุดนะครับเนาะ ครับสุดใจเพิ่นเน้นให้ที่ติดศูนย์นะครับเนาะ ครับ ก็40 50 60นะครับ แต่ว่า พวกติด1ติด2เฮามักเฮาก็เอานำก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอามื้อนี้นะครับเนาะ สองทุ่มครึ่ง ก็โดยประมาณนั้น รู้ผล ครับเอาบนเนาะครับเนาะลาวพัฒนาสุดใจพารวยบนล่างวิ่งรูด5กับ0เน้นที่0เนาะครับเนาะ ครับเลขเพิ่นมาจับคู่กับ4 5 6 0 1 2จับคู่40 41 42 50 51 52 60 61 62เน้น40 50 60นะครับเนาะ ครับเอาคือพ่อแต้มว่านะมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำเนาะ FC เนาะ ครับ <coughs> ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับจับหน้าจอไว้นะครับเด้อเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันไปเบิ่งใส่กันแล้วกับหลายๆอาจารย์มึงเนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันที่9ตุลาคม2566ลาวพัฒนาออกพ่อแต้มขออวยพรให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน นะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีก คลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม